ทำไมหนูเห็นพี่เต๋าในผลงานทุกเรื่องเลย
แต่ครับแต่พี่
ห้าสี่
เอายัง
ห้าสี่สามสองค่ะอ่ะ
ครับ
พูดถึงปะฉะดะค่ะ
อ่ะ
ไม่ตัวตัว
ปะฉะดะครับก็เป็นชื่อย่อที่มาจากการปะทะพบเจอซึ่งหน้าหรือว่าการต่อสู้ซึ่งหน้านี่เองครับก็จะมาจากผู้กำกับที่ชื่อว่าพี่อรุณเป็นคนตั้งชื่อครับส่วน
พี่มันเดินได้หน่อย
story ของเรื่องก็จะมีการปะทะคู่ต่อสู้ด้วยอารมณ์แล้วก็ความสามารถในการบู๊แล้วก็บวกกับการเป็น comedy action เข้าไปด้วยครับ
เป็นในฐานะผู้จัดเป็นยังไงบ้างคะในการทำงาน
จริงๆผมตื่นเต้นทุกเรื่องครับไม่ใช่แค่เรื่องของปะฉะดะเพราะว่าในในทุกเรื่องเนี่ยต้องยอมรับว่าการบ้านของผู้จัดมันจะยากกว่าการแสดงมากๆคือหนึ่งการที่ผมแสดงถ้าผมไม่เป็นหรือไม่เก่งต้องถามผู้กำกับได้แล้วก็สามารถถามพี่ที่อยู่ในกองได้แต่ในฐานะของผู้จัดในวันที่เราไปดูทุกคนเราต้องแยกสมองสองส่วนคือส่วนที่แสดงและก็ส่วนที่บริหารจัดการผู้คนจัดการทีมงานการงบประมาณต่างๆเราต้องแยกสมองอยู่กับตัวเองแล้วก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าการทำหนังการทำหนังในในงบแบบนี้เราทำแล้วมันถ้ามันไม่สุดล่ะเราจะปล่อยมันผ่านเลยตามเลยหรือเปล่าซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่ผมแบบก่อนหนังจะฉายด้วยซ้ำผมนอนคิดว่าอยากได้อะไรผมรีบไปถ่ายเพิ่มเลย
เออ
คือแบบคือตั้งใจมากกับหนังนี้ครับแล้วก็ถามว่าคาดหวังมากมายขนาดไหนยังไม่ได้ให้คะแนนความคาดหวังแต่ให้คะแนนความตั้งใจของตัวเองก่อน
เกินเกินงบไปเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะครับ
แต่แต่เกิน
มัน ไม่แต่แกก็เกินก็เกิน
เออแต่ว่าเห็นเหมือนมีโพสต์ใน Facebook ว่าแบบเออไม่ได้ดูถูกคนดูนะมันหมายความว่าไงมันเกิดอะไรขึ้นมีใครมาพูดอะไรกับเรา
อ๋อจริงๆไม่มีใครดูถูกอะไรครับแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอก่อนที่หนังจะฉายให้ฟังก่อน
อ๋อ
จะได้เป็นการอธิบายตอนที่เขาด่ากลับมาเราก็จะสบายใจของเราด้วยว่าจริงๆคือเราทำใจสบายๆก่อนหนังเข้าโรงวันจริงแล้วก็เลย
ไปถึงคิดว่าจะโดนด่าแล้ว
ก็เลย
เออเออทำไม
อะ
ก็เลยแล้วก็เลยโพสต์ไปก่อนเพราะเรารู้แล้วว่ามีกลุ่มที่จะด่า
อ่ะ
อ่า
มีกลุ่มที่รักแล้วก็มีกลุ่มที่ support แล้วก็มีกลุ่มที่อยากชมจริงๆแต่ผมอธิบายผมไม่ได้ว่ากลัวโดนด่าแต่อธิบายให้ฟังก่อนว่านำเสนอแบบนี้เพราะอะไรอย่างหนึ่งถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้จัดที่อยากทำหนังเพราะตัวเองมันจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปมันจะไม่ใช่การพัฒนาเรื่องของหนังอย่างเดียวฉะนั้นก็เลยอยากบอกว่า
กล้องไหล โคตรดัง
ผมอยากทำเพราะอะไรเหตุผลรูปแบบไหนแล้วก็บอกแฟนไปให้เข้าใจก่อนที่หนังจะเข้า
อย่างนักแสดงนี่เลือกเองหมดเลยป่ะคะ
พี่ตั้มไม่ไม่บันทึกอะไรหรอกตั้ม
เลือกเองด้วยกับผู้กำกับด้วย
ทำไมถึงเป็นพี่ก้อง
mock up
ทำไมเอาคนพิการมาเล่น
พี่ก้องพี่ พี่ก้องตอนนั้นเขาไม่ได้พิการ ตอนนั้นเขาไม่ได้พิการเขาเพิ่งไป
เพิ่งไปป่าเข่าเมื่อเที่ยง
ไปผ่าเข่ามาคือพี่ก้องเป็นคนที่ผมเคยพูดกับสื่อหลายสื่อมากก่อนที่จะมาถึงวันจริงที่เป็นกาล่าผมบอกว่าหนังผมถ้าผมชอบโจทิงฉือ
อ๋อ
พี่พี่ก้องก็คืออูหมงตักที่ผมไม่สามารถขาดไปได้
ฮะ โอ้อุโมงค์ตะอุโมงค์ตะ
เออ
เบ้ามาลำซ้ำซอยบ่ได้จับใจความอย่างไรดอก
อ่าแล้วพี่เต๋าพี่เต๋าทำไมถึงเป็นพี่เต๋า
แค่กูพูดความจริงมันดีแต่มึงไม่เคยเข้าใจกูเฉยๆแล้วมันก็บอกว่ากูพูดไม่รู้เรื่อง
เอออ่ะเมื่อกี้เหมือนไปก้มกราบพี่เต๋าด้วยมันทำไมเกิดอะไร
อ่ะทำไมเป็นพี่เต๋าทำไมเป็นพี่เต๋า ทำไม
พี่เต๋าสมชายเหรอครับ
อืม
คือตอนนั้นแกกำลังหางบไปวิ่งที่ต่างประเทศ แล้วแกบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้พี่อยากเล่นหนังเพราะพี่อยากหางบไปวิ่ง
พี่ขอสองพันได้ไหม
เออ
พูดเล่น
พี่จะไปเติมแก๊ส
เออ
คือต้องยอมรับว่าถ้ามองเห็นสายตาผู้คนที่แบบเห็นเหยื่อและกลัวแล้วก็บุคคลที่มีความสามารถในการแสดงที่มากประสบการณ์เป็นใครไม่ได้ในบทนี้ก็เลยพี่เต๋าพี่พี่รุนกับพี่เต๋าบอกว่าพี่เขาจะเล่นหนังให้เราไหมอ่ะคือผมมาสนิทกับพี่เต๋านะแต่ผมก็แยกแยะระหว่างพี่น้องกับการแสดงหรือว่างานของเราเราก็เลยให้คุณป้าไปถามก่อนแล้วผมก็ทักหาพี่เต๋าเพราะเราไปเตะบอลด้วยกันอยู่แล้วครับแล้วกลายเดินมาหาผมเองว่าเบิ้ลหนังเบิ้ลเหรอจับไปเจอกันน้องอะไรอย่างเงี้ย
คือจีบจีบไม่ยากเลย
จีบไม่ยากพี่เขาใจง่ายมาก
เออ แล้วบนเวทีเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรนะ
บนเวทีเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเขาเป็นสายนั้นอยู่แล้วครับสายนักเลงแต่เขาไม่ทำอะไรครับ เขาแค่พูดเฉยๆแต่เขาลืมไปแล้วว่าเขาคือแบบยังยังมีบางอย่างที่แบบเหมือนคิดว่าฮอร์โมนยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ไม่ได้ลืมนะ
เออ
พี่เป็นคนจำนะ
อ่า อ่ะนกไปนกไปเลยนกไป
รู้ไป
ผมเหรอ อย่างน้องนุกน้องปายจริงๆอยากจะบอกว่า ผมอยากจะพูดในเชิงที่ไม่ได้โลกสวยอีกรอบหนึ่งนะขออนุญาตเพราะว่ามันก็มีกลุ่มที่บอกว่านุกปายเป็นนักแสดงเหรือเอามาทำไมมันมีคนถามผมผมก็ว่าผมก็เคยโดนแบบนี้ ผมบอกว่านุกมีคนที่รักเยอะมากมีคนที่รักเยอะมากและมีคนที่อยากเห็นนุกผ่านการแสดงที่เติบโตขึ้นเยอะมากตอนที่เลือกนุกผมไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยผมไม่ได้มองเรื่องฐานแฟนคลับด้วยว่าเฮ้ยอยากใจนุกปายมาเพราะรอบกาล่าจะได้มีคนเยอะๆไม่ได้คิดตรงนั้นครับผมเคยเห็นนุกแสดงแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงสตรีมมิ่งหรือว่าช่วงที่เขาไปแสดงหนังในกลุ่มบ้านของเขาผมว่าเด็กทุกคนแม้กระทั่งตัวผมเองหรือแม้กระทั่งพี่เต๋าสมชายทุกคนผ่านการครั้งแรกมาตลอดจากการร้องเพลงจนมาแฝงตัวเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นผมบอกว่านุกกับปายเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะได้มาอยู่ด้วยในการเริ่มต้นหนังแอคชั่นบู comedy แบบนี้เลือกด้วยตัวเอง
นักแสดงแปดร้อยล้าน
โอ้ไอ้นี่ตอนนั้น พี่ตอนนั้นหนังสัปเหร่อยังไม่ออก
อ๋อ
ไปถ่ายละครด้วยกันนั่งนั่งคุยกันแบบไม่ไม่ไม่ถึงยี่สิบนาทีไปเล่นหนังกูหน่อยดิแบบแล้วคิดชื่อยังไม่ได้ด้วยตอนนั้นอ่ะ ท้ายกลายเป็นตัวหลักของเรา คิวไม่ได้เราต้องหาตัวมาถ่ายงานแต่ก็หาหลักเอา
เนี่ยตอนนี้ว่าเป็นนักแสดงแปดร้อยล้านไปแล้วนะ
ดีใจครับ
มูลค่า
ผมรู้ว่าถ้าวันนั้นสัปเหร่อปล่อยไปก่อนผมจะดิวมันอ่ะมันไม่เล่นหรอก
เออ
เลนกูรู้กูรู้ใจมึงอยู่แล้ว รู้ใจมึงอยู่แล้ว
เอ่ออ่ะพี่ก้องมาร่วมงานกับน้องเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยมากเลยครับ
น้องรัก เหนื่อยบ้าง
เพราะว่า
จริงใจนะ
แต่จริงๆมันเหมือนตลกโปกฮานะครับเราเราผมผมมองข้ามช็อตว่า พี่ๆน้องๆในวงการเราต่างหน้าที่อย่างเรายังร้องเพลงได้อะแต่ว่าอาชีพของคนทำหนังเนี่ยยิ่งช่วงโควิดก็คือไม่ได้ทำเลย
ครับ
พอไม่ได้ทำเลยทีเนี้ยมันจะไปทำอาชีพอย่างอื่นก็ไม่ได้คนเรามันถนัดเฉพาะอันนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ ทำไมไม่ไปทำค้าขายทำไมไม่ไปทำโน่นนี่มนุษย์ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะทีนี้พอพอเขามีโอกาสก็เลยอยากอยากมาร่วมจริงๆคืออยากมาร่วมทำงานเพื่อให้ทุกคนได้มีงานทำกันแต่พอมาทำจริงๆแล้วก็ ก็สนุกเหมือนเดิมแหละครับ หน้าหน้าสื่ออาจจะดูกวนๆกันหน่อยแต่แต่หลังบ้านก็ก็เห็นอกเห็นใจกันทุกอาชีพ
อ่ะ
กับ
ถามพ่วงกับอ่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ยัง
เป็นไง
มากเรื่องนี้อ่าก็เป็นเป็น action comedy ครับ ก็จะเหนื่อยเรื่องแค่เรื่องเรื่องของความเป็น action ครับ เอ่อ ก็ทำเต็มที่ ให้
ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ไม่ได้
ปากสั่นที่แบบ
ก็ขอบคุณขอบคุณก้องห้วยไร่ขอบคุณพี่เต๋า
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณพี่เต๋ามากเพราะพี่เต๋าก็คือก็ไม่ใช่ว่าโทรชวนแล้วจะรับเลยนะพี่เต๋าเป็นคนละเอียดมากพี่เต๋าขออ่านเรื่องก่อนอ่านเรื่องเสร็จพี่เต๋าถึงจะให้คำ
ตอนนี้ก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะ พยายามอ่านมาสี่ห้ารอบแล้ว เนาะโอเคโอเค
ขอบคุณพี่เต๋าส่วนก้องห้วยไร่ก็ไม่ต้องพูดถึงกันมองตารู้ใจทำหนังมาทุกเรื่องก็จะมีเขา
ต้องมีต้องมีต้องมี
มีเขา
มันเหมือนให้ให้สัญญาใจกันตั้งแต่ตั้งแต่ละครช่องสามนะครับนานมากเรื่องนางฟ้าอสูร ซึ่งตอนนั้นนั้นพี่พี่อรุณให้ให้โอกาสเราเราคิดว่าเออวันหนึ่ง ที่ที่เขาต้องทำหนังอ่ะเราก็เราพอจะมี ความสามารถในด้านนี้บ้างก็มาช่วยเหลือกันนะครับเปลี่ยนกัน support กันนะครับ
ส่วนนุกก็ยินดีที่ ที่น้องได้น้องมาร่วมงานในครั้งนี้ครั้งแรกครับเพราะว่าน้องก็เคยดูผลงานของของของเราพอได้คุยพูดคุยกันมันก็จะง่ายขึ้นเพราะน้องก็มีความตั้งใจแล้วก็อยากเล่นอยู่แล้วแล้วก็ ทำการบ้านกับงานได้ดี ส่วนปลายๆจริงๆผมต้องการมาเซอร์ไพรส์ทุกคนให้ทุกคนรู้วันที่วันหนังฉายครับแต่มันปิดไม่อยู่ มันปิดไม่อยู่
พี่ลงคนแรกเลยจะปิดยังไงอ่ะ
เมาเบียร์แล้วก็ลงคนแรกบ้าเปล่า พี่หัวล้านพี่ก็ลงไม่บอกใครหัวล้าน
หลุดไปได้ไงวะ
ดูรู้เลย
มันก็มาจากพี่แหละ
เมายาพารา
ก็เอาน้อง ไปก็เอามาให้เขาแสดงความสามารถในในในส่วนที่เรา ตั้งไว้ว่าเขาต้องทำได้แล้วเขาก็ทำได้ครับเขามีความความพยายามมากกว่านั้นตั้งใจตั้งใจมากก็ขอบคุณบ๊ายบายครับ
ทำอะไรคะที่เขาบอกว่าเราทำได้
ก็คือฉากแรกที่ที่ที่ได้บทมาก็คือเป็นฉากบู๊เลย แล้วก็ไปเรียน acting อยู่หน้ากล้องเลยก็เป็นฉากที่ท้าทาย
ยากไหมคะ
ยาก
ติดใจงานแสดงไหมคะ ติดใจงานแสดงไหม
ติดใจครับแต่ชอบชอบการแสดงชอบฉาก acting
อ่ะ นุกบ้างดีกว่าเราก็ถือว่ามี ดีกรีแบบว่านักแสดงนำชายยอดเยี่ยมติดมือมาอยู่แล้วนะ
ยังไม่กล้าใช้คำว่าดีกรีเลยก็ก็ เคยผ่านประสบการณ์ ขั้นแรกมา ก็ดีใจครับดีใจมากๆที่พี่ๆให้โอกาส ให้ ให้ทั้งโอกาสและกำลังใจในการถ่ายทำตลอดเรื่องจนจบเรื่องแล้วก็ได้ร่วมเล่นกับต้าด้วยเล่นเมฆด้วยทุกคน ก็ ยินดีและดีใจครับ
อ่ะเราว่า
ครับ
เออ จริงๆเขาจะไม่ได้ให้บทนำนะแต่ว่าพอเราได้แปดร้อยล้านเขาเปลี่ยนบทเลยให้เราเป็นคน
เขาจริงใจ
เดินเรื่องเลย
จริงใจมาก
ตอนแรกเราให้มาเป็นเกสเหมือนปลายๆแหละ
ครับเขาเป็น ครับพี่เบิ้ลเป็นคนดีมากครับแล้วก็พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลมากความสามารถครับแล้วก็แววแววตาของเขาจริงใจ ให้โอกาสตลอดครับ
เออแล้วค่าตัวเหรอ
ค่าตัวก็
ให้เท่าไหร่ค่าตัวให้เท่าไหร่
ค่าตัวก็ได้สี่แสนกว่าครับ ว่าไงนะนั่นน่ะสิครับ ผมก็
ว่าไงนะ
ผมก็ตกใจครับ
คุณได้อะไรนะ
ที่มันบอกว่าสี่แสนใส่หูผมผมก็ตกใจ
เอาเอาเอาข่าวก่อนพี่
เอาข่าวก่อนเอาข่าวก่อนครับก็แตกต่างครับ เพราะว่าสัปเหร่อจะเป็นหนังชีวิตมากกว่าครับ แล้วเรื่องนี้จะเป็นแอคชั่น
แต่แต่หนังนี่เป็นหนังชีอะไร
หนังชีเปลือย
ต้องมาเวทีใช่ไหมไอ้เต้าไอ้เต้า
ใจเฮ็ดกูกูเจ็บอยู่อดเอาจะหยอกจะหยอกหรอก
ครับผมสนุกมากครับ อยากฝากให้ทุกๆคนมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆเราเยอะๆครับวงการภาพยนตร์ไทยเราก็อย่างที่พี่ก้องพูดไปว่า คือหลังจากที่เราเจอวิกฤตกันมาแล้วมันซบเซากันมาโดยตลอด
นักข่าวคนนี้ชอบดาราคนนี้
คืออย่างอย่างที่วงการภาพยนตร์ไทยมันซบเซาไปนานแล้วครับ ก็เลยอยากให้ทุกๆท่านนั้น ไม่ไม่ผมจะว่าไงอย่าไปคาดหวังดีกว่าครับ ถ้ามาดูอ่ะอยากให้แบบมาให้กำลังใจกันมากกว่าครับอย่าไปคาดหวังครับ
บักคาเอ้ยเนาะกูก็เจ้ากำลังสวนคนมาฮอดเขาเจ้าอย่าง
หวังกี่ร้อยล้านดีเหรอครับ ทุกการลงทุนเราก็ต้องการผลพลอยได้ที่เหมาะสมกับเราอยู่แล้วครับ แต่ถามว่าถ้าการลงทุนครั้งนี้เราทำมะเขือเทศเนี่ยอะไรที่อะไรของมะเขือเทศ แต่ถ้าการลงทุนครั้งนี้มันได้ความสุขของผู้ชมแล้วก็ทีมงานด้วยขออนุญาตต่อเนื่องจากพี่ก้องด้วยนะครับเพราะว่าเบิ้ลทำหนังมาสามเรื่องสามเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เราถนัดมาตลอดก็เป็นหนังอีสานซึ่งก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งแต่มันก็จะถ่ายง่ายเพราะว่ามันใช้พื้นที่พื้นที่ของของเรา แต่เรื่องนี้เราก็มีโอกาสได้ลงทุนเยอะมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงทั้งบทบาทการแสดงแล้วก็ character ต่างๆรวมถึงความเหนื่อยล้าของทีมงานที่หาคิวนักแสดงกว่าจะตรงกันกว่าจะเออจริง ๆ อันนี้ยากมาก มันก็เลยเป็นการเลื่อนถ่ายซ้ำถ่ายซ้ำถ่ายซ้ำเหมือนวันหนึ่งเราอาจจะได้ซีนที่ไม่ได้เยอะ แต่สะสมหลายๆวันจนรวมเป็นหนังหนึ่งเรื่อง คาดหวังไหมในให้ได้หลักร้อยล้านยังไม่ได้คาดหวังแต่ว่าอยากให้ตั้งใจแล้วก็อยากให้คนดูให้คำตอบถ้าวันนั้นคนมาดูแล้วไม่ได้ชื่นชอบแล้วบอกต่อรู้สึกว่าหนังมันไม่สามารถไปถึง เอ็ม ได้เราก็ต้องยอมรับต้องยอมรับและกลับไปพัฒนาตัวเองแต่ถ้ามันไปถึงจุดนั้นได้แล้วก็มีความยินดีที่จะนำเงินตรงนี้มาสร้างต่อแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนทำบุญมากขึ้น อันนี้อาจจะเป็นความลับเป็นความลับดีกว่า
สำหรับตัวใจกูดำหน่อยนะ
มันมีกลุ่มคนที่ทำเยอะกว่าเรา
เสื่องไว้ในถุงเจ้าของ
เพราะฉะนั้นผมว่างบประมาณเดี๋ยว
คาดหวังว่า
เบื้องหลังแล้วค่อยค่อยบอกอีกทีนึงก็ได้
ฝากเลยค่ะ
ผมฝากปะฉะดาด้วยนะครับนี่ก็ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็ขอบคุณนักข่าวทุกท่านเบิ้ลเองก็มีโอกาสได้แถลงทุกครั้งก็ยังพูดคำเดิมว่ามีความตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ว่าเป็นคนที่ยอมรับจริงว่าผมจะเหมือนวุ้นในวงการบันเทิงหนังมากผมยอมรับฟังแล้วก็ยอมรับคำติชมต่างๆแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียต่างๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการหนังมาก่อนเราก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ฝากหนังปะฉะดะที่จะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ด้วยครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณครับ